อ่ะระหว่างพ่อจ๋ากับพี่บ๊อบเลือกใคร พ่อจ๋ากับพี่บ๊อบ หนูเลือกใครลูก พี่บ๊อบหันมานี่หน่อย อ่ะหนูเลือกใครพี่บ๊อบค่ะแม่แม่ ไหน พี่บ๊อบนี่สั่งง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยเวลาพี่บ๊อบนี่ แบบว่าลำเอียงมากเวลาพ่อจ๋าเลือกดีดเป็นแบบม้าดีดกะโหลก พี่บ๊อบ กัดแบ่งน้องด้วย <laughs> มีการกัดแบ่งน้องด้วยอะนน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดูดู พี่บ๊อบจะพี่บ๊อบหรือจะถีบพี่บ๊อบดูสิ
ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
กัดแบ่งน้องด้วย <laughs> มีการกัดแบ่งน้องด้วยอะหนุนหนุน หนุนนักเลงนักเลงทำอะไรหนุน ดูนักเลงข้างหลัง หนุนหนุน หนุนหนุนมีนักเลงอยู่ข้างหลังใครหนุนหนุน
ตัวเองอ้วนแล้วพี่ผอมให้พี่กินเยอะๆก็ผอมแล้วนะ
น้อยพี่บ๊อบกินบ้างลูก <laughs> พี่บ๊อบยิ่งตัวใหญ่อยู่
โอ้
หนูตัวโตกว่าพี่บ๊อบหลายเท่าแล้วเนี่ย โอ้ยไม่ยอมนะคะแม่ไม่ยอม เขายังตัวเล็กสำหรับพี่บ๊อบเสมอ หนูยังตัวเล็กนิดเดียวพ่อจ๋าชอบว่าหนูจังเลยพี่บ๊อบ เรารักกันตั้งนานแล้วจ๋าไม่รู้เรื่องเลย พ่อจ๋าก็เป็นแค่คนที่จูเก็บมาเลี้ยง โอ้พี่บ๊อบสิ พี่บ๊อบคือตัวจริงเสียงจริงเนาะพี่บ๊อบ
โอ้ย
เออ
พี่จูกล้าพูดอย่างนี้กับพ่อได้ไง
พี่บ๊อบคือตัวจริงเสียงจริง พ่อจ๋าแค่คนที่จูเก็บมาเลี้ยงเท่านั้นเอง เรื่องล่อกินนะคะนั่งลงเร็ว <laughs> เรื่องล่อกินพี่บ๊อบไว้ใจนะคะแม่แม่ ตอนนี้คือพูดแบบว่าชักแม่น้ำทั้งห้าเรารักกันใช่ไหมพี่บ๊อบ เรารักกันสองคนพอ เรารักกันสองคนอากาศให้น้องด้วยแบ่ง อ่ะมีการกัดให้กันนี่ เรารักกันสองคนไม่เกี่ยวกับพ่อจ๋า พ่อจ๋านั่งอยู่ข้างบนนู้น เฉยๆไปเลย พี่ก็ทั้งกัดแบ่งทั้งกิน นั่งลงสวยๆ หนูรักพี่บ๊อบคนเดียวนะ อ่ะพี่หนุ่ยก็ขอกิน
อยู่ตลอดได้พี่
<laughs> พี่หนุ่ยชอบผิดคิวตลอดเลย โอ้ยหนุนพี่บ๊อบไปเอามาเลยพี่บ๊อบพี่หนุ่ยแย่งมะม่วงเราไปได้ยังไงเนี่ย ดู โอ้ยไปเลยให้แม่ไปเลย
นี่น่ากินไปเลยเห็นบ่
ไม่มีอะไรกินไปเลยเลิกกัน เลิกกันเลยพี่บ๊อบเรานุ่นอย่ามายุ่งกับพี่นะหนาวอารมณ์ไม่ดีอยู่ ผ่านให้ต้นหนาวละอย่าผ่านให้น้องนะลูกนน ดูนะไงแม่หงุดหงิด ให้พี่บ๊อบกินหน่อยก็ไม่ได้จูเอ้ย หนูตัวใหญ่เท่าโอ่งมังกรแล้วตอนนี้นนมีเซ็งอีก เนาะหนาวเนาะ กินเยอะไม่ดูหุ่นตัวเองเลยเนาะหนาวพี่จูนี่ วันเซ็งๆนะคะค่ำแล้วเข้าบ้าน พักผ่อน มีคนแอบกินอยู่ข้างหลังนู่นด้วยพี่ปุ้ย เมื่อไหร่จะเข้าบ้านนั้นพี่ปุ้ยนั่น พี่ปุ้ยอยู่ด้านหลังสุดนู่นนะคะแม่ แทะข้าวโพดอยู่ ชาวบ้านชาวเมืองเขาเข้าบ้านกันหมดแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้วเด้อ นั่งดูเด็กๆนะคะแม่นั่งรอย่าอยู่นั่งรอรถย่ามาส่ง พี่หนุ่ยไม่ต้องมาคุยกับจูเลยมาถึงก็ผิดคิวเอามะม่วงไปกินเฉย โอ้ พี่หนุ่ยนี่ไม่รู้เรื่องเลย จูกำลังแสดงอยู่ จูกำลังแสดงอยู่ เนาะพี่จูเนาะ เอาบ๊อบนั่งลงเลยบ๊อบนั่งลง บ๊อบนั่งลงแล้วนั่งลงนะ
แต่ถัง
ปกป้องพี่บ๊อบ ปกป้องพี่บ๊อบนะคะแม่ สัญชาตญาณนน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดู พี่บ๊อบจะปกป้องพี่บ๊อบหรือจะถีบพี่บ๊อบดูสิ ดูสิ เห็นพี่บ๊อบกินอะไรก็ขอหมดค่ะแม่ๆปล่อยให้พี่บ๊อบได้มีเนื้อมีหนังบ้างลูก พี่บ๊อบไหนบอกว่าเรารักกันไงพี่บ๊อบ เรารักกันไม่ใช่หรอ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบอย่าทิ้งจูนะ พี่บ๊อบไม่รักจูหรอ โอ้ยแม่ๆดู ยังเป็นเด็กในสายตาพี่บ๊อบเสมอเวลาเห็นพี่บ๊อบนี่กลายเป็นแบบตัวเท่าแมว เวลาอยู่ใกล้พี่บ๊อบนี่คือตัวเท่าแมว ยังไม่สุกเลยจู พี่บ๊อบอาปากช่วยๆนี่หนูรักพี่บ๊อบจังเลย โอ้ยเวลาอยู่กับพี่บ๊อบนะ เหลือตัวกระจิตเดียวค่ะแม่ๆกลายเป็นเด็ก ตัวเล็กนิดเดียวเลยดูน้องเอาไปให้น้องด้วยลูกให้พี่หนาวลูกนึง ให้ต้นหนาวลูกนึงลูกหนาวกินได้หรือเปล่าไม่รู้มันเปรี้ยวอยู่เด้อมันยังไม่ค่อยสุกเลย
เอาให้หนาวลูก
เอาให้พี่หนาวลูกนึงพี่บ๊อบ
เราจะเอารถในน้องไง
อ่ะ นั่นพี่จูก็แย่งดูพี่จูลูก ให้ต้นหนาวบ้าง
ดูให้น้องก่อนเอาให้พี่น้าวก่อนเอาให้พี่จูด้วยสิ
นน
เดี๋ยวจะเอาไม่พี่น้าวเอาไปพี่น้าวก่อน
นน นนดูสิ
เตียงน้องเตียงเสือเตียงเสือ
ให้น้องบ้างลูก อ่ะพี่บ๊อบต้องซ่อนใส่เสื้อก่อนเดี๋ยวพี่จูดัก ให้น้องด้วยพี่จูลูกอ่ะทำเป็นแบบไม่
เทในห่วงให้น้องเลยเทในห่วง
อ่ะ
หาเลยไปไป
เร็วเร็วพี่บ๊อบแอบซ่อนไว้ให้อ่ะคนละลูก นี่พี่บ๊อบมาเทอันนั้นอีกต่อเลยเรา ป้าจ๋าไม่ต้องมายุ่งเลยนะป้าจ๋า ป้าจ๋าไปไกลๆเลย หนูรักแค่พี่บ๊อบคนเดียว ไหนเห็นพี่บ๊อบทำยังไงเห็นพี่บ๊อบถือทำยังไง
ทำยังไง
ทำยังไงเห็นพี่บ๊อบ
พี่วับบอกน้องอ่ะ
นั่งลงกัน
น้องบอกน้องก่อน
ดูเวลาเห็นพี่บ๊อบค่ะแม่ ไหน พี่บ๊อบนี่สั่งง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยเวลาพี่บ๊อบนี่
ขยับเข้าไปใกล้ๆน้องอ่ะ
แบบว่าลำเอียงมาก <laughs> เวลาป้าจ๋านี่แบบ ดีดเป็นแบบม้าดีดกะโหลก พี่บ๊อบ โอ้ยพี่บ๊อบของหนู พี่บ๊อบกินข้าวเยอะๆนะ แบ่งเอากับจูไปด้วยนั่นพุง3ชั้นนั่น เวลากับพี่บ๊อบเขานี่แบบอ่อนโยนทุกอย่าง ไหนพี่บ๊อบนั่งลงหน่อย เดี๋ยวจูจะกล่อมพี่บ๊อบเองเพราะว่าตอนนี้จูโตเป็นสาวแล้วเมื่อก่อนพี่บ๊อบกล่อมนอน ทุกวันนี้กล่อมพี่บ๊อบนอน ใช่ไหมลูกโอ้ย โอ้ทำไมชอบทำคอเอียงๆอย่างนั้นเยอะ
พ่อมาเลย
อ้าวระหว่างพ่อจ๋ากับพี่บ๊อบเลือกใคร
เลือกใคร
พ่อจ๋ากับพี่บ๊อบ
เลือกผู้ใดดี
หนูเลือกใครลูก
เลือกใครเลือก
พี่บ๊อบหันมานี่หน่อย
พ่อบอก
อ่ะหนูเลือกใคร
เลือกพ่อช้าฉันเด้อเลือกพ่อนะ
ไหนไม่เอา
เลือกพ่อ
พ่อไปไกลๆเลย
โอ้ย
ไหน พี่บ๊อบถือขวดน้ำสิใครมีของกินมาดูสิว่าพี่บ๊อบถือขวดน้ำจะเลือกใครอะไปพ่อจ๋าไหนพ่อจ๋ากับพี่บ๊อบจะเลือกใครเอ่ย
เลือกใครเอ่ยมา
เลือกของกิน
โอ้ย้
โอ ยนน
พอมีกล้วยดิ พอมีกล้วยดินี่
นนนนแม่ดู หนาวลูก หนาวเพียก้นพี่จูหน่อยพ่อจ๋านนลูกเจ้าทำอะไรนนเด้งเด้งอยู่คนเดียวข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย
นนนน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยคนไม่ได้กิน
นน
เดี๋ยว
พี่จูดักแล้วลูก
พี่บ๊อบก็ไม่ให้กินลูก
ต้องผ่านด่านพี่จูนี่พี่จูชอบแย่งน้องนี่นนเห็นพี่บ๊อบกินอะไรก็กิน มีน้ำแข็งก็กินน้ำแข็ง รักเหลือเกินพี่บ๊อบนี่อ่ะพี่บ๊อบนั่งลงหน่อย เดี๋ยวจูจะกล่อมพี่บ๊อบเอเอง
มันกินบ่ได้
จะเอาอะไรอีกนนนนถูจ้าพี่บ๊อบ โอ้ยสามชั้นยั่วๆนะคะแม่ๆนี่ พี่บ๊อบ พี่บ๊อบของหนูคนเดียวนี่ หมดของกินนี่หมดความหมายเลย หมดของกินนี่ความหมายหมดเลยพี่บ๊อบนี่ ใจร้ายกับพี่บ๊อบจังเลย เรารักกันเวลามีของกินนะคะแม่ๆนนเอาไม้มาละใครไม่มีของกินให้จูจูจะเพี้ยเลย อุ้ย พี่จูลูก สิวหนาข่อยไป โอ้โห สิวหัวแม่ไปเมื่อกี้ลูก แม่นเป็นแม่นนะคะแม่นี่ สำหรับคลิปนี้พี่บ๊อบ สำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อย่าลืม
ดูช่วงไลฟ์สด ตอนเย็นๆนะคะ
กดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องช้างจูเนียร์Family ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่
บ๊ายบายกอดกันก่อนรักกันรักกัน รักกันรักกัน บ๊ายบายค่ะ
จู